สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ 22 นะครับเดือนพฤษภานะฮะ ก็ เข้าพฤหัสแล้วนะฮะแป๊บๆไวเหมือนกันนะครับสัปดาห์นี้ เมื่อวันที่ 19 นะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์เขาย้ายนะครับ วันนี้ประเด็นหลายเรื่องนะดาวเสาร์นะครับมากกว่าปกติเพราะว่า มันเป็นดาวที่ มักจะเอาภาระ มาให้เรานะฮะผมก็ยกตัวอย่างอย่างดาวพฤหัสเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาคนช่วยมาให้เอาโชคลาภมาให้เอาทางออกมาให้เอาปัญญานะฮะหรือว่าไอเดียหรือการแก้ปัญหาต่างๆนานามาให้ แต่ว่าดาวเสาร์นะครับมันมีสโลแกน โทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะฮะเพราะถ้าดาวเสาร์มันขยับปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเรื่อง หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่สร้างภาระ บางอย่างให้เราเพิ่มงานเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ภาระของบ้านครอบครัวเพิ่ม หรือบางทีอาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานนะครับบางอย่างเพิ่มนะฮะบางคนก็จะเป็น เรื่องของภาระคือสุขภาพร่างกายนะครับคือมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องดูแลร่างกายเพิ่มถูกไหมครับไม่ใช่ว่าจะต้องแบบงานเงินนะหรือความรักหนักอกหนักใจอย่างเดียวบางทีมันเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายที่ ป่วยไม่สบายหรือใช้ร่างกายเยอะนะฮะหลักๆจริงๆดาวเสาร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือ มันมักจะให้ภาระหรือให้กิจกรรมกับเราเพิ่มกว่าปกตินะฮะ ถ้ามีงานอยู่แล้วดาวเสาร์สัมพันธ์ ในเรื่องงานในเรื่องภารกิจ มันก็จะเพิ่มให้ หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบหรือมีคนขอความช่วยเหลือต่างๆนานาเพิ่มเติมนะครับ แล้วพอใช้ร่างกายเพิ่มนึกออกไหมฮะ นอนดึกกว่าเดิม ทำงานหนักกว่าเดิมนะครับหาเงินต้องเร่งหาเงินมากกว่าเดิมนะครับ มันก็ ร้อนถึงสุขภาพร่างกายนะครับเห็นไหมมันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าอยู่ก็ป่วยนะฮะ คือมันมีอะไรที่สะสม และดาวเสาร์มันก็มักจะเอางานมาสะสมให้เรา เราก็ต้องทำงานเพิ่มมันก็กลายเป็นดูแลพักผ่อนไม่พอนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูแลร่างกายกันด้วยนะฮะ จะไปคนจะป่วยกันบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ป่วยกายนะฮะบางทีป่วยใจ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งถ้าใครดาวเสาร์นะครับโคจรสัมพันธ์ไม่ดี อารมณ์นะครับมันจะเป็นอารมณ์แบบเก็บกดนะฮะ จริงๆดาวเสาร์เป็นความอดทนอดกลั้นนะฮะเป็นดาวแห่งตัวแทนความอดทนอดกลั้นสูงนะฮะ ดวงใครดาวเสาร์เด่นๆหรือตอนดาวเสาร์ย้ายนะฮะถ้าสัมพันธ์ด้านบวกเนี่ยโอ้โหคุณจะแกร่งขึ้นมากเลย มีความอดทนอดกลั้นสูงมากนะฮะแล้วเป็นคนที่ มีจะได้ประสบการณ์ต่างๆในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะครับประสบการณ์มันเอาไปใช้ ประโยชน์ในอนาคตได้นะฮะแต่ว่าพอดาวเสาร์โคจร สัมพันธ์ในด้านลบนะครับแต่ไม่ต้องก็อย่าเพิ่งรีบถามนะว่าตกลงดวงใครนะฮะด้านบวกด้านลบนะฮะเดี๋ยวเราก็คุยไปเรื่อยแหละนะครับแต่ก็บอกให้ฟังว่ามันจะเป็นคนที่อารมณ์เก็บกดนะฮะ อดกลั้นสูงจนอารมณ์เก็บกดนอยซึมเศร้าก็มีนะฮะดาวเสาร์นี่เป็นตัวที่เล่น กับอารมณ์ของเรานะครับเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้น ช่วงจากนี้ไปดาวเสาร์ก็ย้ายนะครับ19ที่ผ่านมานะฮะวันจันทร์ แล้วย้ายไปยาวเลยแหละนะฮะแต่ต้องบอกว่าการย้ายรอบนี้นะครับ มันไม่ได้ไปแล้วไปรับนะฮะ บางทีเดี๋ยวช่วงปลายๆเดือนสิงหาเนี่ย มันแวะกลับมาอีกรอบนึงนะฮะแวะกลับมาเยี่ยมมาเยียนฮะหลายเดือนอยู่นะฮะแล้วค่อยลากไปยาวอีกทีนะครับโอ้โห ดาวเสาร์นี่มาขยี้ไปขยี้มาเนาะโอเคนะฮะมาเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวจะมาสารเรื่องของดาวเสาร์ต่อนะฮะ มาเรื่องของเลขราศีมงคลก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลข0นะครับเริ่มที่0นะฮะแล้วก็เลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะ ข้อต่อมาครับคือ เลข6นะฮะเลขสุดท้ายคือเลข4ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักไม่ค่อยใช้ ในวันนี้คือเลข7นะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีมาคือสีฟ้านะครับสีสุดท้ายคือสีเขียวส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงๆแล้วมักไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของ ซ้ายขวานะครับ วันนี้เลือกขวาบนนะฮะ ตำแหน่งสแตมป์อีกนะครับตำแหน่งติดสแตมป์ ขวาบนนะครับประมาณนี้นะฮะ พูดถึงสแตมป์เพื่อนๆยังเก็บสแตมป์กันไหมอยู่ไหมฮะยุคปัจจุบัน ก็ยังมีกลุ่มคนเล่นฮะแต่เหมือนสมัยก่อน เรามีอะไรที่สะสมหรือว่าอาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรทำมากเท่าปัจจุบันเนาะ ในการเป็นการสะสมสแตมป์เป็นเรื่องที่คนทั่วไปเขาเล่นกันเยอะนะเพื่อนๆมีไหมฮะสแตมป์ สมุดสแตมป์นะครับเอาไปโชว์กันนี่ก็เนี่ยนะครับก็เคยมีเนี่ยฮะหรือว่าไปเคยมีนะสมัยนึงเคยเอาไปโชว์นะฮะเพราะว่า มีสแตมป์เก่านะสแตมป์ สมัยรุ่นปี24ปลายๆนะฮะแล้วมีเยอะด้วยเพราะว่าที่บ้านเก็บนะฮะ เราไปค้นเจอนะครับก็โอ้โหสแตมป์โบราณยังแบบเหลืองๆ แต่ว่ามีห่อพลาสติกเป็นสแตมป์แล้วมีพลาสติกห่อแต่ละแผ่นดีนะฮะที่บ้าน เก็บดีนะฮะ เอาไปโชว์นะฮะไปโชว์นะตอนที่โรงเรียนฮะป.2 นะครับ ปรากฏ ตอนกลางวันนะฮะไปทานข้าวก็ลงจากตึกไปกลับขึ้นมาสแตมป์สูตรหายทั้งเล่มเลยนะฮะโอ้โหแบบเล่มที่มี มีแบบสแตมป์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สมัยยุคกุตาด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหแบบเสียดายนะฮะ ก็เลยไปฟ้องครูนะฮะไปบอกครูสมัยก่อนไม่มีวงจรปิดนะเขาก็เลยทำการค้นนะฮะค้นกระเป๋านะครับ ก็ไม่ใช่แค่ห้องเดียวนะค้นทั้งชั้นเลยนะฮะ ก็ไปเจอนะฮะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะฮะอีกชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะฮะก็โอเคว่ากันยาวนะฮะก็เนี่ยครับบางทีแหมเอาไปโชว์ทำไมก็รู้นะ เด็กๆกันฮะโอเคครับมาดูเรื่องเสาร์ที่นะครับ โอ้ถ้าหายไปปัจจุบันจะเสียดายมากเลยเพราะว่า เป็นสแตมป์มีสแตมป์แบบรุ่น247 248อะไรเนี่ยโอ้โหนะครับเสียดาย ประมาณนี้ <laughs> โอเคต่อมานี่ครับเพื่อนๆครับผม <clears throat> ทำเรื่องของ ดาวเสาร์เคลื่อนทับนะฮะ วางแผนการเงินนะครับตามดาวอย่างไร ให้เฮงจริงๆหรือให้รอดด้วยกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกดาวเสาร์เนี่ย พอสัมพันธ์กับดวงใครนะครับ ถ้าด้านบวกเนี่ย หรือถ้าดาวเสาร์มาดีนะ เขาให้เงินก้อนแบบรวยเลยนะ ก้อนใหญ่นะฮะพอดาวเสาร์2 ปีครึ่ง เขาจะย้าย1ราศีเพราะถือว่าเป็นดาวใหญ่ ของโหราศาสตร์ ให้คุณก็ให้คุณแรงมาก ให้โทษก็ให้โทษหนักมากนะ คือถ้าเสียนี่ก็แบบหมดตัวนะฮะ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งปลูกสร้างอสังหา หายวับไปในช่วงดาวเสาร์โคจรเสียนะฮะแบบนี้เลยเนาะถ้าดาวเสาร์นี่ดวงชะตาไม่ดีนะฮะ แต่อย่าเพิ่งกลัวตกใจนะเพราะว่า มันก็ต้องดูดวงแต่ละคนเนาะไม่ใช่ว่า โคจรเสียก็โดนกันหมดนะฮะ หรือถ้าโคจรดีต้องได้กันหมดนะครับต้องดูดวงแต่ละคนด้วยแต่ก็ บอกในเนื้อหาในมุมของโหราศาสตร์ให้ฟังคร่าวๆว่าถ้าดวงชะตาใครนะฮะ พอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บดวงชะตาสัมพันธ์ด้านดีเนี่ย ดาวเสาร์ก็ให้บ้านให้รถนะฮะ ให้ที่ดินนะครับบางคนได้มรดก บางคนถูกหวยแล้วก็ได้ซื้อบ้าน บางคน เรียกว่าไปเจอของอะไรที่แบบมีค่ามีราคานะฮะผมเคยเจอดวงท่านนะฮะเคยดูดวงชะตา แล้วก็บอกว่า ดวงชะตาเนี่ย เดี๋ยวมีเกณฑ์ปีหน้าซื้อบ้านนะฮะซื้อบ้านหลายราคาหลายตังค์ด้วยนะฮะซึ่งเขาบอกเขาไม่มีหรอกเพราะว่าเขาเป็นราชการ แล้วก็ไม่ได้มีธุรกิจซิกแซกนะฮะก็คือธุรกิจทั่วไม่มีธุรกิจเลยนะฮะ จะซื้อได้ยังไงนะฮะแล้วผมก็ดูว่าราคาหลายล้านเลยนะบ้านนะฮะเพราะดาวเสาร์สัมพันธ์สวยนะฮะและแถมในพื้นดวงมันมีจุดหนึ่งที่เห็นเด่นนะฮะ คือ บอกว่าเขาจะขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะของมีค่านะฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ให้ไปดูนะฮะ ที่หิ้งพระนะครับซึ่งเขาก็มีของเก่าๆเยอะนะแต่เขาก็ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นพระแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เลยฮะสิ่งที่มีคือของรุ่นคุณพ่อ ของท่านคนนี้นะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าไปค้นนะครับค้นไปค้นมาไปเจอ องค์หนึ่งนะฮะที่อยู่ในตลับแบบ ในกล่องเพื่อเคยเห็นแบบกล่องสังกะสีไหมเล็กๆนะฮะสมัยก่อนคนชอบเก็บสังกะสีกล่องใส่สังกะสีนั่นนะเปิดมาเจอพระนะฮะ พระสมเด็จนะครับก็เลยนำไป แปลเป็นเงินทองนะฮะ โอ้โหได้หลายล้านเลยนะฮะตอนนั้นนะครับซื้อบ้านเลยเนี่ยเพราะอยู่บ้าน ราชการนะฮะก็เลยไปซื้อบ้านเลยนะฮะมันก็มีอย่างนี้ดาวเสาร์สัมพันธ์เนี่ยอยู่ๆก็ได้แบบนี้มาก็มีนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะแต่ละ ราศีว่าดาวเสาร์สัมพันธ์ด้านบวกมีดีเรื่องอะไรนะครับแต่คลิปนี้จะเป็น เรื่องการบริหารการเงินนะว่า มันจะมารูปแบบไหนนะครับด้านบวกด้านลบอะไรต่างๆนะครับน่าสนใจนะเพื่อนลองเข้าไปฟังผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าดาวเสาร์เขามีพฤติกรรมในเรื่องของการเงินอย่างไรแล้วเรา ทำให้ถูกทางนะครับทำให้ถูกเรื่องนะฮะ มันก็มีโอกาสที่ จะหลบภัยจากดาวเสาร์ได้แล้วก็ได้สิ่งดีๆจากดาวเสาร์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมันเป็นสถิตินะไม่ใช่ว่าดาวเสาร์จะส่งแสงปรี๊ดมาส่ง ลิงเลเซอร์ใส่คนบนนั้นให้โชคดีไหมครับมันเป็นหลักสถิติถ้าดาวเสาร์สัมพันธ์กันดีๆกันในดวงชะตา ส่วนใหญ่ในคนดวงคนนั้นนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันเป็นหลักสถิติส่วนหนึ่งนะโอเคครับ บางทีคนชอบมองว่า ดาวเสาร์เคลื่อนได้ไงดาวเสาร์มีขานะครับก็จะมีนะ หรือดาวเสาร์ย้ายไปไงมันก็อยู่ของมันนี่ <laughs> จะมีคนที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะฮะบางทีเขาก็ ไม่เข้าใจนะฮะก็จะได้ให้รู้ว่าการที่ดาวเสาร์โยกย้ายเนี่ยมันไปสัมพันธ์ตามหลักสถิติว่าถ้าอยู่ตัวเนี้ยนะครับดวงชะตาคนราศีเนี่ยมักจะมีโชคใหญ่มักจะมีโชคดีเราก็มาเล่ากันว่าเดี๋ยวตอนนี้มันขยับมาแล้วนะฮะราศีใดดีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ฟัง โอเคนะครับบายเลยฮะ ก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามา เป็น member นะฮะหรือก็ ทางคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับตามสะดวกครับดูดวงสองราศีครับ ชาวมังกรกุมมีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้กิจกรรมต่างๆชาวมังกรถือว่าเป็นวันที่เด่นนะฮะใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนไม่สบายใจนะครับมันมีวิธีแก้นะฮะบางทีวันนี้เป็นเรื่องการเดินทางการพบปะผู้คนการติดต่องานการยื่นเอกสารนะฮะการทำอะไรที่เราจำเป็นต้องทำในเชิงรุกนะครับเป็นพิเศษก็ถือว่าดีนะแม้แต่การแก้ปัญหา สำคัญก็จะสำเร็จครับ นี่ผมเรียกว่า ระยะนะฮะบางทีมีเหตุปัจจัยให้คนช่วงนี้ครับวานให้เราช่วยหรือมีคนเดือดร้อน มาหามาคุยมาเคลียร์นะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวม จังหวะดาวไม่เสียมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฮะถ้าดูโดยรวมนี่ผมดูอย่างว่า เผลอๆนะครับ ช่วงนี้มันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ <coughs> มีโอกาสใหม่ๆหรือมีใครมาทาบทามใครมานำเสนออะไรบางอย่างให้เราได้ทำนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่เราตัดสินใจนะฮะแล้วก็มีงานแทรกด่วนเข้ามาในช่วงวันสองวันนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อครับแต่ว่าอยู่ๆก็จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อเฉยเลยได้หรือว่าบางทีไม่คิดว่าจะซื้ออ่ะ ราคามันดีหรือถูกป้ายยานะฮะฉะนั้นช่วงนี้เป็นสติดีๆนะฮะในการซื้อนะเรียกว่าควบคุม control อารมณ์ดีๆนะอารมณ์นี่แหละตัวทำให้เราอยากจะซื้อไม่ซื้อนะฮะต่อมาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายลืมบอกอย่างนึงค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวเริ่มมานะครับ ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะ โสดคุยกับใครฮะช่วงนี้คนก็ชอบก็มีโอกาสที่คุย และสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่ชอบได้นะครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักในช่วงนี้ ดวงมีข่าวดีๆมีสัญญาณบวกนะฮะถือว่า ช่วงนี้ตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับระหว่างด้วยกันหรือว่าปรึกษาหรือกันหรือว่าดวงเสริมกันและกัน ก็พอจะพึ่งพาใส่กันและกันได้นะฮะ สุขภาพร่างกาย ระยะนี้ให้ระวังท้องผูกท้องเสียนะครับกรดไหลย้อน มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินการนอนนะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยสวนะครับระวังโรคประจำตัว ช่วงนี้โรคประจำตัวมันรบกวนนะครับแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็แก้ได้ทั้งหมดนะฮะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การจัดการงานเชิงรุกดีเผื่อมีเรื่อง อะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์ ต้องแก้หรือต้องจัดการก็โอเคก็สำเร็จนะครับ ดาวเกี่ยวข้องถ้าใครระยะนี้ครับมีเหตุปัจจัยต้องไว้วานให้ใครช่วยเหลือนะฮะหรือว่าต้องพูดคุยอะไรกับใครก็สำเร็จนะฮะ มุมดาวอย่างหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือ ช่วงนี้ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้จะ ทำให้เรามีความสุขนะหรืออย่างน้อยก็มีความสบายใจบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้เราอย่างน้อยก็มีเรื่องสุขๆกายสุขใจเนาะโอเคครับต่อมา มุมดาวถ้าใครช่วงนี้มีเหตุปัจจัยต้องทำอะไรส่วนตัวพิเศษครับ สามารถทำได้นะฮะแต่อย่าลืมฮะ เป็นไปได้นะฮะเสน่ห์ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามครับช่วงนี้ใช้สีมงคลกันนะครับบุคคลไม่มี สีที่ตัวเองต้องการก็ใช้สีมงคลนะครับเพราะมีทั้ง4สีเนาะแล้วก็สุดท้ายครับวันนี้อยากทำอะไรรีบทำรีบเคลียร์รีบแก้ ทุกๆอย่างที่มีปัญหามันแก้ได้หมดงานเชิงรุกดีมีโอกาสที่จะเดินทางได้สั้นๆหรือว่ามีคนช่วยในเรื่องที่เราจำเป็นต้องขอให้ช่วยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี กุมครับกิจกรรมต่างๆชาวราศีกุมจังหวะดาวมันเด่นนะเผื่อเพื่อนๆมีเหตุปัจจัย ที่ต้องไหว้วานให้ใครช่วยเหลือโอเคได้มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของบ้านและครอบครัวที่ต้องเคลียร์ต้องแก้เพิ่มเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีจังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญเด่น จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหารายได้พิเศษก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับนี่ผมดูนะเพื่อนๆครับ ช่วงนี้นะครับมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการทำอะไรในวันนี้นะครับดูแล้วมีเกณฑ์สำเร็จแล้วดูผลลัพธ์นะฮะ เราไม่ดูว่ามันลำบากมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าไอ้ความลำบากพวกนี้เดี๋ยวมันก็เคลียร์แก้ได้เพียงแต่ว่าระยะเนี้ย สิ่งที่เตือน ก็คือ ระวังเรื่องของ งานแทรกงานด่วนและอารมณ์นะฮะช่วงนี้ดาวอังคารโคจรเป็นอริ แถมโคจรเป็นนิดนะฮะ อารมณ์ชั่ววูบมานะฉะนั้นต้องระวังแถมดาวราหูโคจรทับชนนะฮะ ความกล้าได้กล้าเสียมาฉะนั้นถ้ามี เรื่องหรือใครที่พูดไม่เข้าหูหรือว่าใครมาหาเรื่อง ช่วงนี้เราก็ พร้อมจะบวกกันนะฮะต้องระวังเหมือนกันครับช่วงนี้อารมณ์มันมา แล้วก็ความกล้ามีนะครับโอเคฉะนั้นเรื่องงานก็ทำอะไรได้ตามปกติ ระวังเรื่องอารมณ์นะฮะและการตัดสินใจที่แบบฉับพลันเกินต้องระวังนะฮะหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ต้องระวังนะฮะ เงินหมุนได้ครับค่าใช้จ่ายจุกจิกเรื่องของบ้านและครอบครัวมาค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางและรถจะมาค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงฮะในช่วงนี้ก็มีเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ ต่อมาเรื่องของความรักช่วงนี้คนโสดดูดีนะฮะ โสดคุยกับใครคนรู้สึกดีมีโอกาสที่คุย แล้วสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะ มีอะไรพึ่งพาอาศัยไว้วันให้ช่วยหรือว่า มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้มีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะฮะจังหวะดาวมันเด่นนะ เผื่อว่าเพื่อนๆมีความทุกข์วิตกกังวลหรือมีเรื่องอะไรที่ เครียดๆนะฮะช่วงนี้ พอจะไว้วานให้แฟนช่วยหรือว่าปรึกษาหรือกับแฟนได้นะฉะนั้นดวงแฟนไม่เสียหายข้อดีอย่างนึงครับในช่วงนี้คือสุขภาพร่างกายถ้าป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น แต่ถ้า ร่างกายปกติอยู่ระวังอยู่ดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัว มีดวงจุกเสียดแน่นหน้าอกนะฮะหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ แสบท้องนะฮะ กรดไหลย้อนแสบลิ้นปี่มันกรดไหลย้อนเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ระวังเรื่องอาหารการกินนะทำให้ป่วยได้นะครับเราจะได้รู้ว่าอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรที่ไม่ควรทานเลี่ยงเลยนะครับในช่วงนี้นะเดี๋ยวป่วยนะครับ แล้วก็ในวัยสวครับระวังโรคประจำตัวมันปะทุขึ้นมาได้มันก็น่ากังวลกันหรือว่าน่ารำคาญกันได้พวก ร่างกายที่มันป่วยๆเนาะฉะนั้น save ร่างกายนะฮะลูกหลานเป็นว่าสัตว์เลี้ยง ช่วยดวงก็ยังเสริมแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวมีอะไรก็ พอจะอยู่ใกล้ชิดหรือว่าเป็นพลังงานบวกให้กับเรานะฮะก็โอเคแต่ต้อง ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับในช่วงนี้แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสันสดใสนะฮะใบหน้าสว่างสดใส ร่างกายกลิ่นหอมเหมือนเดิมครับกิจกรรมภารกิจช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำรีบเคลียร์รีบแก้นะครับปัญหาอุปสรรคช่วงนี้คืออารมณ์ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายช่วงนี้จะเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าใครที่ค้าขายวันนี้ขายดีนะ หรือทำกำไรอะไรต่างๆนานาก็ใช้ในช่วงนี้นะครับในการเคลียร์ในการหมุนในการซื้อ ของสำคัญได้นะครับผู้ใหญ่ยังพอเมตตาอยู่นะแล้วก็มีไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ก็ส่วนในช่วงนี้ระวัง ร่างกายวิดีโอเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะต่อมาครับชาวราศี มีนครับกิจกรรมภารกิจครับช่วงนี้ดาวการงานเด่นการแก้ปัญหาดีใครที่จำเป็นต้องเคลียร์ต้องแก้หรือว่ามีเรื่องอะไรต้องจัดการนะฮะช่วงนี้ก็สามารถทำได้ฮะจังหวะดาวมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คว้าไว้เผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจฮะช่วงนี้มีโอกาสที่เรื่องงานเรื่องเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สิน เรื่องของ คนขอความช่วยเหลือนะผมว่าช่วงนี้เราพยายาม จัดการทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับก็สามารถทำได้ให้ความมั่นใจได้อย่างคือช่วงนี้ มุมดาวไอเดียปัญญาคนช่วยเหลือแล้วก็การแก้ปัญหา มันสำเร็จเสร็จสิ้นได้ด้วยดีนะครับ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามา ก็อยู่ที่ว่าเราจะคว้าไว้ไหมนะฮะก็ให้รู้ก่อนว่า ดาวเกี่ยวกับโอกาสเข้ามาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด่วนเข้ามา งานแล้วก็มีงานพิเศษเพิ่มเสริมเข้ามานะฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งนะครับ มุมดาวอย่างหนึ่งครับระยะนี้ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะฮะข้อแรกข้อที่2คือ ระวังการซื้อของด้วยของที่มีตำหนินะฮะข้อ3ช่วงนี้ใช้ใครยากหน่อย ส่วนใหญ่เราจะทำด้วยตัวเองคนเดียวหรือว่าถ้าต้องใช้ใครต้องใช้มือดีๆฝีมือดีๆนะฮะไปทำเพราะว่า มีโอกาสที่ใช้ใครทั่วไปแล้วก็อาจจะ ไม่ละเอียดนะครับทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนั้นทำอะไรก็ตามร่วมกับคน เราจะเจอคนที่ไม่มีสมาธิ หรือว่าอย่างนึงคือ ไม่มีฝีมือนะฮะมันก็ทำให้งานพลาดฉะนั้นเลือกคนในการใช้ ในการคุยที่แบบมือฉมังฉมังไว้นะครับงานมันจะได้ราบรื่น ต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆคือบ้านและครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ พอจะหมุนพอจะเคลียร์ พอจะจัดการได้นะฮะให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ ดาวในช่วงนี้ครับมีดวงโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้เผื่อว่ามีโอกาสอะไรที่อยากทำอยากเคลียร์อยากแก้ก็ประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นๆดีแต่ว่าให้ระมัดระวัง ช่วงนี้เจอคนกู้ยืมหรือหยิบยืมเงินต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะ ต่อมาเรื่องความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักระยะนี้ เป็นช่วงที่พอคุยกันได้พอคุยกันได้ก็ช่วยเหลือกันได้ด้วยนะฮะ ดาวคู่ครองของเราคือดาวพุธโคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ก็มีโอกาสที่จะนัดหมายไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเจอกันหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แก้ปัญหาแก่กันและกันได้ดีนะฮะช่วงนี้ปัญญาของทั้งคู่พร้อมที่จะช่วยกันและกันได้อยู่นะฮะ แต่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะต่อมาสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ท่านในวัยสวครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออกแล้วก็ระมัดระวังโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของอาหารทำให้ป่วยนะฮะอาหารทานอะไรดีๆต้องระวังนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นกำลังใจหรือเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราอยู่ใกล้ชิดเราดีนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มหรือแต่งหน้าแนวจัดจ้านจัดเต็มได้นะฮะ จังหวะดาวโดยรวมบทสรุปช่วงนี้งานเด่น สามารถหมุนเงินได้มีงานแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้น ดวงแฟนช่วยเหลือ ดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินต้องระวังดวงเกี่ยวข้องเรื่องการใช้งานคนทั่วไปต้องระวังต้องเอามือดีๆจริงๆแล้วก็ดวงเกี่ยวข้อง กับเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาก็ดีแล้วก็ดวงนะครับในระยะนี้เตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือได้ของพิเศษนะครับพิเศษนะไม่ใช่วิเศษนะฮะ หรือได้ทานของอร่อยหรือมีโชคลาภอะไรฟุกเล็กๆน้อยๆหรือมีคนมอบอะไรเพียงบางสิ่งบางอย่างให้เราชื่นใจนะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านได้ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขนะ สิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ